ธุรกิจเกษตรก็กู้ได้ด้วยสินเชื่อ SMEs เพื่อธุรกิจจากธนาคารออมสิน ก็นานๆทีนะครับจะเจอสินเชื่อที่ออกแบบมาเพื่อเกษตรกรนะครับ ก็คือสินเชื่อ SME เพื่อธุรกิจเกษตรจากธนาคารออมสินนะ ก็จะมีทั้งเงินกู้ระยะสั้นไม่เกิน หนึ่ง ปี เงินกู้ระยะยาว เจ็ด ปีเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยเรื่องคุณสมบัติเนี่ยผมอ่านแล้วผมก็งงนิดหน่อยนะครับ ไม่ค่อยแน่ใจว่า ถูกต้องหรือเปล่านะ แต่เท่าที่คิดก็คือเกษตรโดยตรงและผู้ที่มีความเกี่ยวข้องเนี่ยสามารถใช้สินเชื่อตัวนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยลองอ่านดูนะเนี่ยผู้ค้าเมล็ดพันธุ์พืช ผู้ค้าอุปกรณ์การเกษตร ผู้ขนส่งสินค้าทางการเกษตร ผู้ค้าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรทุกชนิด ผู้ผลิตสินค้าและแปรรูปสินค้าทางการเกษตรหรือ Smart Farmer สำหรับความไวในการอนุมัติสินเชื่อตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ สามถึงเจ็ด วันหลังจากที่คุณส่งเอกสารครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับจุดเด่นที่เขาแปะไว้หน้าเว็บนะครับเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินการ เพื่อลงทุนในสินทรัพย์ถาวรนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกตอนต้นคลิปไปอ่ะก็คือมันจะมีแบบ หนึ่ง ปีกับ เจ็ด ปีนะครับ ก็แล้วแต่คุณจะใช้แบบไหนนะสำหรับจุดเด่นที่ผมว่าน่าสนใจนะครับ วงเงินกู้สูงสุดถึง สิบ ล้านบาทเลยนะครับ และมีทั้งระยะสั้นระยะยาว ระยะยาวสุดเนี่ยถึง เจ็ด ปีเลยนะ ดอกเบี้ยค่อนข้างจะต่ำมากเลยนะครับ ประมาณ เอ็ม แอล อาร์ หรือ เอ็ม โอ อาร์ บวก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สาม ปีขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดปีแรกๆนะ ดอกเบี้ย เอ็ม แอล อาร์ หรือ เอ็ม โอ อาร์ ลบ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ก็สรุปง่ายๆแล้วกันนะ เผื่อใครงงนะ ดอกเบี้ยปีแรกเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยปีที่สองเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ และดอกเบี้ยปีที่สามเนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าต่ำมากๆเลยนะ ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่าเราต้องเอาที่ดินมาค้ำหรือเปล่านะ เพราะว่าวงเงินมันสูงมากด้วย ดอกเบี้ยก็ต่ำมากด้วยนะครับ มันน่าจะเป็นสินเชื่อที่เอาที่ดินมาค้ำนะ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ในนี้มันก็ไม่ได้บอก เออ ลองติดต่อธนาคารดูนะครับสำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะครับ สามารถสอบถามที่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แนะนำนะครับให้ไปสอบถามใน YouTube เนี่ย คุณจะได้รับคำตอบที่ดีกว่านะครับ โดยปกติแล้วผมจะตอบคำถามประมาณวันละครั้งหรือ สองวันครั้งนะครับ แต่ก็จะพยายามตอบให้หมดทุกคนนะ และก็รบกวนนิดนึงนะครับ ผมอยากช่วยนะ แต่ช่วยถามให้มันละเอียด ถามให้มันเข้าใจด้วยนะครับ บางคนถามมาแล้วผมแบบ เอ้ย อะไรไม่เข้าใจอะหรือบางคนถามผิดคลิปเนี่ยผมก็ตอบไปของคลิปนั้นเลยนะ อย่างเช่นคุณถามสินเชื่อตัวหนึ่งแต่คุณไปถามในอีกคลิปหนึ่งเนี่ยผมก็ต้องตอบของคลิปนี้นะครับ เพราะผมเข้าใจว่าคุณถามในคลิปนั้นนะครับ ดังนั้นถ้าไม่เข้าใจเนี่ยขอโทษด้วยนะครับ สำหรับคนที่สนใจสินเชื่อตัวนี้นะครับ ให้ติดต่อได้เลยนะครับที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะครับ สินเชื่อของธนาคารออมสินเนี่ยเป็นสินเชื่อเงินสด ก็คือสินเชื่อที่เราจะได้รับเงินก้อนเข้าบัญชีทันทีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราจ่ายเงินตามเวลาหรือเดือนที่เรากำหนดเอาไว้นะครับถ้าเกิดว่าคุณคืนเงินหมดแล้วนะครับ ก็คือจบเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการกู้ใหม่ คุณต้องทำเรื่องใหม่ทั้งหมดนะ เหมาะสำหรับคนที่ว่าไม่อยากกู้บ่อยนะครับ นานๆใช้ทีนะครับ หรือว่าต้องการกู้เป็นระยะยาวแล้วก็จะผ่อนจ่ายแน่นอนทุกเดือนนะครับ สินเชื่อตัวนี้ให้วงเงินสูงสุดถึง หนึ่งล้านบาทเลยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาคำนวณจากอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นรายได้จากเกษตรกรนะเออไม่รู้จะคำนวณยังไงนะ หรือเขาจะให้เอาสินทรัพย์มาค้ำประกันเพื่อคำนวณก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ยังไงเราไปเช็คที่ธนาคารดูก่อนนะครับ ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้คือดอกเบี้ยต่ำมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเอาดอกเบี้ยวันหน้าวันที่ผมทำคลิปนะครับ ก็คือปีแรกเนี่ยดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ปีที่สองดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ และปีที่สามขึ้นไปนะครับ ดอกเบี้ย เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ต่ำสุดๆเลยนะ ระยะเวลาในการผ่อนนะครับ หนึ่งถึงเจ็ด ปีนะครับ ซึ่งมันสามารถแบ่งเป็นวงเงินกู้ระยะสั้นและระยะยาวได้เลยนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมโฆษณานิดนึงนะครับ ผมมีช่องผ่อนยืมกู้ออมทั้งทาง Facebook YouTube TikTok และก็ทางเว็บไซต์นะครับ คุณสามารถไปกดติดตามกดคอมเมนต์กดคุยกันได้เลยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับคุณสมบัตินะครับ เป็นบุคคลธรรมดาที่มีสัญชาติไทย หรือเป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียนตามกฎหมายไทย หรือวิสาหกิจชุมชน สหกรณ์การเกษตร ผู้ประกอบการธุรกิจด้านการเกษตร เช่น ผู้ค้าเมล็ดพืช ผู้ค้าอุปกรณ์การเกษตร ผู้ขนส่งสินค้าทางการเกษตร ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรทุกชนิด ผู้ผลิตสินค้าและแปรรูปสินค้าทางการเกษตร หรือ Smart Farmer เอกสารที่ต้องใช้ในการกู้เงินนะครับ อันนี้ไม่มีแจ้งอะไรเลยนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะ แนะนำให้ติดต่อที่ธนาคารก่อนนะครับ ถึงจะไป ขอสินเชื่อได้นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเชื่อว่าน่าจะต้องใช้ที่ดินค้ำประกันนะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยมันต่ำมาก แถมวงเงินกู้มันสูงมากๆเลยนะครับ สมัครได้ที่ไหนบ้างนะครับ ก็ไปที่ธนาคารออมสินเพื่อไปสมัครได้เลยนะครับ ก็อย่างที่ว่าเลยนะครับ ทั้งเรื่องคุณสมบัติ เรื่องเอกสาร เรื่องอาชีพอะไรพวกนี้ มันยังมีอีกหลายๆอย่างเลยนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยกู้ผ่านหรือกู้ไม่ผ่านนะครับ อย่างเรื่องเครดิตบูโรนะครับ คนที่ยังจัดการหนี้เก่าไม่หมดเนี่ยยังไงก็ยากนะครับ ถ้าเกิดหนี้เก่าไม่จ่ายค้างชำระมาเกินสามเดือนเนี่ยบอกเลยนะครับว่ายากนะ แล้วก็จำนวนธนาคารที่เราสมัครไว้นะครับ วงเงินที่เรามีกับธนาคารอื่นๆนะครับ ความถี่ในการสมัครสินเชื่อก็มีผลนะครับ อาชีพของเราอายุงานของเราภาระที่มีนะครับ อย่างเช่นหนี้บ้านหนี้รถนะครับ ถ้าเกิดเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะ กู้ยาก เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะ กู้ไม่ผ่านเลยแน่นอน ภาระอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นคนมีครอบครัว คนมีลูกเนี่ย ก็เป็นภาระนะครับ ดังนั้นเขาก็ให้วงเงินกู้ลดลงอีกนะครับ แต่ยังไงผมก็อวยพรทุกคนเนี่ยกู้ผ่านนะครับ ใครที่สมัครผ่านแล้วนะ ก็สามารถมาคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ว่ากู้ผ่านแล้วนะครับ ได้วงเงินเท่าไหร่มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ รู้ไหมว่าการกู้ผ่านแล้วมาบอกวงเงินเนี่ย มันไม่ใช่การอวดนะครับ ว่าเรากู้ได้นะ แต่เป็นการให้กำลังใจคนอื่นๆนะครับ คุณลองคิดดูนะ ถ้าเกิดทุกคนมาดูคลิปผมปั๊บ เฮ้ย คลิปนี้มีแต่คนบอกกู้ได้กู้ได้กู้ได้เงี้ย เฮ้ย เราน่าจะลองกู้ดูบ้าง เฮ้ย เราจะไม่ไปกู้สินเชื่อนอกระบบ เฮ้ย เราจะไม่โดนมิจฉาชีพหลอกลวงอะไรแบบนี้นะครับ แล้วเขาไปกู้เงินแล้วเขาได้จริงๆเนี่ย มันคือบุญของคุณเลยนะครับ ผมบอกแค่นี้แหละ ดังนั้นใครกู้ผ่านเนี่ยมาคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ การทำผิดกฎไม่ชำระหนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ของทุกธนาคารนะ เพราะว่ามันเป็นกฎของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ยอดหนี้ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท ไม่มีค่าทวงหนี้นะครับ ยอดหนี้มากกว่า หนึ่งพัน บาทเนี่ยจะเสียค่าทวงหนี้ครั้งละ ห้าสิบ บาท ในช่วง สามสิบ วันแรกนะครับ และหลังจากนั้นจะคิดครั้งละ ร้อย บาท หลังจาก สามสิบ วันขึ้นไปนะครับ ส่วนที่เหลือก็เหมือนกันหมด ก็คือปิดวงเงินไม่ให้กู้เพิ่มนะครับ ขึ้นแบ็คลิสต์ของธนาคารนะครับ ส่งเครดิตบูโรให้คุณติดเครดิตบูโรนะครับ ซึ่งก็พยายามอย่าพลาดนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับ ไปธนาคารแล้วบอกเขาว่า ช่วยหน่อย ยังไงก็ได้ ปรับโครงสร้างนู่นโครงสร้างนี้อะไรก็ได้นะครับ ขอให้เขาช่วยนะครับ เขายินดีช่วยนะครับ ธนาคารชอบคนสู้มากกว่าคนหนีนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ รบกวนนิดนึงนะครับ พิมพ์คำว่าฟังจบแล้วใต้คลิปนี้ให้หน่อยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยนะ เป็นกำลังใจที่ดีกับผมมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะช่วยเพิ่มเติมง่ายๆก็ได้นะครับ สมัครสินเชื่อผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ ซื้อของในแอปพลิเคชัน Shopee Lazada เจ ดี Central ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะ ถ้าอยากเลี้ยงกาแฟเลี้ยงขนมเลี้ยงข้าวผมเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกในช่อง YouTube ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ช่องผ่อนยืมกู้ออมถึงจะพูดถึงสินเชื่อบ่อยนะครับ แต่ผมไม่ได้แนะนำให้คุณไปกู้สินเชื่อมาใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับ คุณควรจะกู้สินเชื่อในสองกรณีนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือกู้เมื่อฉุกเฉินจริงๆนะครับ เข้าโรงพยาบาลรถชนอุบัติเหตุอะไรพวกนี้จำเป็นต้องใช้เงินนะครับ และอย่างที่สองก็คือ คุณกู้เพราะว่าคุณต้องการสร้างงานสร้างอาชีพใหม่ คุณต้องการเปิด Open World แบบฉันจะทำอาชีพใหม่ ฉันอยากทำธุรกิจส่วนตัวอะไรแบบนี้นะครับ สร้างรายได้ถึงกู้เงินนะครับ อย่าไปกู้เงินสุรุ่ยสุร่าย กู้เงินไปซื้อโทรศัพท์มือถือ <laughs> กู้เงินไปซื้อคอมพิวเตอร์นะครับ รู้สึกพูดเสร็จแล้วโดนตัวเองไงก็ไม่รู้นะ ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยผ่านพ้นปัญหาเรื่องการเงิน ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ทางการเงินณปัจจุบันไปให้ได้นะครับ ขอขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับ ยังไงคนที่ดูคลิปหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่อุตส่าห์ดูถึงตอนนี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย